นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นัตถิปัญญา สมาอาภาอา ติ โอกาสต่อไปนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อให้เกิดสาระ กับผู้ฟัง การฟังธรรมต่อไป ก็ให้ ทุกคนทุกท่าน สำรวมกาย ให้เป็นปกติ สำรวมกายสำรวมวาจาให้เป็นปกติ คำว่าสำรวมกายสำรวมวาจา กายให้นั่ง ให้เรียบร้อย วันนี้มีนักเรียนโรงเรียนเทพศิรินทร์ชลบุรี มาร่วมในกิจกรรม คำว่านั่งเรียบร้อยก็คือว่า นั่ง ในอิริยาบถ ที่ไม่มีความทุกข์ ไม่มีเวทนา ใครนั่งพับเพียบได้ก็นั่งพับเพียบ ใครนั่งพับเพียบแล้วเมื่อย ก็นั่งท่าสมาธิ ท่าสมาธิก็คือนั่งเท้าขวาทับเท้าซ้าย ถ้ามันเมื่อย ก็นั่งพับเพียบ พับเพียบเมื่อยก็นั่งขัดสมาธิ แต่ถ้าจะฝึกความอดทน ข้าพเจ้าจะนั่งท่าสมาธินี้ แม้ความ เจ็บความปวดความเมื่อยมันบังเกิดขึ้น ก็กำหนดรู้ว่าอาการอย่างนั้นมันเกิดขึ้น ถ้าหากเราแพ้ ความปวดเมื่อยมันก็ชนะ ถ้าหากเราชนะความปวดเมื่อยมันก็แพ้ สำรวมกายสำรวมวาจา และสำรวมใจ มีสติตั้งใจฟังเสียงที่ได้สดับ ที่ได้ยิน พร้อมทั้งพิจารณาตาม ไม่นั่งฟังเทศน์ สักแต่ว่าฟัง ให้เวลามันผ่านไป อันนั้นจะเกิดประโยชน์น้อย นั่งฟังเสียง และพิจารณาตาม ฟัง ต้องพิจารณาตาม ถ้าฟังแล้วเชื่อ หรือฟังแล้วไม่เชื่อ อันนั้นเรียกว่าไม่ใช้ปัญญา ฟังสิ่งที่ได้ยิน ให้เราพิจารณาตาม ด้วยเหตุด้วยผล ถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ ที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตของเรา เราก็นำสิ่งเหล่านี้ไปปรับใช้ อันนั้นประโยชน์จะเกิดขึ้น ฉะนั้นเมื่อตั้งใจสำรวมกายสำรวมวาจา ในการฟังเทศน์ก็ถือว่าเรา เป็นผู้ดำรงตนอยู่ในศีล ศีลแปลว่าการสำรวมกายวาจาให้เป็นปกติ เราตั้งใจฟัง ไม่ส่งจิตไปภายนอก เอาเสียงที่ได้ยินนี้เป็นอารมณ์จดจ่ออยู่ ก็ชื่อว่าเราได้สมาธิ เราพิจารณาสิ่งที่ได้ยิน พิจารณาด้วยเหตุด้วยผล อันนี้ชื่อว่าปัญญา ในขณะที่ฟังเทศน์ศีลสมาธิปัญญาก็ย่อมจะเกิดขึ้นต่อผู้ฟังต่อไป ในวันนี้เป็นวัน ขึ้น8 ค่ำเดือนหนึ่ง หรือโบราณใช้คำว่าเดือนอ้าย หนึ่ง แปลว่าอ้ายอ้ายแปลว่าหนึ่ง ยี่แปลว่าสองนะเดือนอ้ายเดือนยี่ ก็คือเดือนหนึ่งเดือนสอง วันนี้ขึ้นหนึ่งค่ำ เดือนอ้าย ตรงกับวันที่1 ธันวาคม วันพฤหัสบดีที่1 ธันวาคม 2565 เหลือเวลา อีก30 วัน ก็จะสิ้นปี ปีสากล เวลาผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้พาให้วัน เดือนปีผ่านไป หรือปฏิทินผ่านไปเท่านั้น มันพาให้ชีวิตของเราผ่านไปด้วย แต่ชีวิตที่ผ่านไปมันจะผ่านไปแบบมีสาระ หรือผ่านไปแบบหายใจทิ้งไปวันวันหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ตัวของเราจะต้องเป็นผู้ประเมินได้ เช่นเป็นเด็ก เราประเมินตนเองได้ว่า วันเดือนที่ผ่านมานี้ ชีวิตเรามีสาระอะไรหรือไม่ เราทำประโยชน์อะไรให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เรามีวิชาความรู้อันใดเกิดขึ้น มากน้อยเพียงใด เรามีความสุขหรือความทุกข์มากน้อยกว่ากัน ในวัยทำงาน เราก็สามารถประเมินผลงานของเราได้ว่า งานที่เราทำนั้น ดีมากหรือดีน้อย เงินค่าตอบแทนการทำงานของเรา ได้มาแล้วเราบริหารจัดการ ได้มากน้อยเพียงใด ส่วนไหน เราเก็บ ส่วนไหนเราใช้ ส่วนไหน เราใช้ตอบแทนพระคุณ เช่นตอบแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่ ได้มากน้อยเพียงใด ในวัยที่เกษียณอายุแล้ว เราใช้เวลาที่เหลืออยู่เกิดให้เกิดประโยชน์อย่างไรมากน้อยเพียงใด เรามีความพร้อมที่จะเดินทาง ไปสู่ปรโลกหลังจากสิ้นลมหายใจ มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นเสบียงทำให้เราอุ่นใจได้บ้าง อันนี้เราก็สามารถที่จะประเมินได้ ประเมินอย่างตรงไปตรงมา ไม่เข้าข้างใดข้างหนึ่งโดยเฉพาะเข้าข้างตนเอง ก็ย่อมจะเห็นสิ่งที่ผ่านมา ถ้าหากยังมีจุดขาดตกบกพร่อง เราก็สามารถที่จะแก้ไขเติมเต็มสิ่งเหล่านั้นได้ แต่ถ้าเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเราก็รักษาสิ่งที่เราดำเนินมานั้น ให้ ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้ก็จะเกิดสาระต่อชีวิตของเรา แต่ถ้าไม่คิดไม่พิจารณาอะไรเสียเลย ปล่อยชีวิตผ่านไปวันหนึ่งวันหนึ่ง นะมันไม่ได้ผ่านไปเฉพาะวันเดือนปีที่กำหนดขึ้น แต่มันพาให้สังขารร่างกายของเรา สติปัญญาของเรา มัน ส่งผลกับชีวิตของเรา ในทางพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นศาสนาแห่งเหตุแห่งผล สอนหลักแห่งเหตุผล พุทธศาสนาไม่ใช่เรื่อง อิทธิปาฏิหาริย์ ไม่ใช่เรื่องการดลบันดาลหรือบนบานศาลกล่าว พุทธศาสนาเป็นเรื่องแห่งเหตุแห่งผล หรือเราได้ยินกันอยู่เสมอๆอยู่บ่อยๆว่า กรรม กรรมะหรือกรรม สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม คำว่ากรรมในที่นี้ ไม่ได้บ่งบอกว่าดี หรือไม่ดี กรรมแปลว่าการกระทำ เรากระทำในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่อตนเอง มีประโยชน์ต่อสังคมต่อชาวโลก ก็ชื่อว่ากรรมดี เราทำ สิ่งที่ไม่ดีเบียดเบียนตนเองไม่เป็นประโยชน์ต่อโลก ก็ชื่อว่ากรรมไม่ดี ฉะนั้นคำว่ากรรม ไม่ได้บ่งว่าดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่การกระทำ และสิ่งที่จะดีหรือสิ่งที่ไม่ดีนั้น ก็ไม่มีใครมาดลบันดาล ให้เราดีหรือไม่ดี ผู้ที่จะดลบันดาลก็คือตัวของเราเอง ตัวของเราเองเป็นผู้ดลบันดาลจะให้เราดีหรือเราไม่ดี ไม่ใช่มีสิ่ง ลี้ลับ หรือสิ่งปาฏิหาริย์อันใด ที่จะมาดลบันดาลเหนือจากตัวของเราเอง ให้มีความเชื่ออย่างนั้นและความจริงก็เป็นอย่างนั้น เช่นเป็นเด็กนักเรียน ไปอ้อนวอนบนบานศาลกล่าวขอให้ข้าพเจ้า เรียนหนังสือเก่ง ขอให้ข้าพเจ้าสอบได้คะแนนดี สอบได้เกรดดีๆในขณะเดียวกัน เราไม่ใส่ใจไม่สนใจ ศึกษาหาความรู้ไม่สนใจอ่านตำรับตำรา ไม่สนใจจดจำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่สามารถช่วยอะไรเราได้ แต่ถ้าหากเรามีความสนใจทุกสิ่งทุกอย่างในการเล่าเรียนศึกษา ตั้งใจ ฟังตั้งใจดูตั้งใจจดจำมีความขยันหมั่นเพียร แม้นเราจะไม่ไปบนบานศาลกล่าวสิ่งใด เราย่อมจะได้ผลคือเรียนหนังสือเก่งสอบได้คะแนนดี อันนี้เป็นหลักแห่งเหตุแห่งผล ผู้ที่ทำมาหารับประทาน ไปบนบานศาลกล่าวขอให้ร่ำให้รวยแต่เราเกียจคร้าน ความร่ำรวยก็ย่อมจะไม่บังเกิดขึ้น นะ อันนี้เป็นหลักแห่งเหตุแห่งผล ฉะนั้นอยากเรียนดีเรียนเก่งก็อยู่ที่ตัวของเรา ครูบาอาจารย์เป็นผู้ถ่ายทอดสรรพวิชา ความรู้ต่างๆสุดความสามารถ เราเป็นผู้รับ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย การเรียนหนังสือ เรารู้ว่า เราจะเรียนวิชา อะไร ตารางสอนมีบอกอยู่แล้ว พรุ่งนี้จะเรียนวิชาอะไร เรามีการจัดตารางสอนจัดตำรับตำรา เราอ่านหนังสืออ่านตำรับตำราล่วงหน้าไปในวิชาที่เราจะต้องเรียนล่วงหน้าไปสักหนึ่งรอบ ในขณะที่ครูบาอาจารย์ถ่ายทอด ในวิชานั้นๆเราตั้งใจฟัง ตั้งใจจดตั้งใจจำ เมื่อเรียนเสร็จแล้วทบทวนสิ่งที่เรา ฟังสิ่งที่เราจดมาอีกรอบหนึ่ง เราจะมีความรู้ในวิชาที่เรียนนั้นมาก แต่ถ้าหากเราไม่ทำอย่างนี้พรุ่งนี้จะเรียนอะไรยังไม่รู้เลย กระเป๋าตำรับตำรายังไม่ได้เตรียมการเลย เวลาเรียนก็ไม่สนใจเรียน เข้าเรียนสายเข้าเรียนช้า เรียนไปจิตใจล่องลอยไม่จดไม่จำในขณะที่เรียนก็ไม่มีความรู้ เรียนเสร็จแล้วไม่สนใจความรู้ก็ยิ่งไม่บังเกิดขึ้นเลย อันนี้เป็นหลักแห่งเหตุแห่งผลเป็นอย่างนั้นอยู่ แต่ถ้าตั้งใจดังที่กล่าวมา การเรียนหนังสือก็ย่อมจะเก่ง การประกอบอาชีพก็เช่นเดียวกัน ปัจจุบันคนไทย มักจะเลือกงานกัน เลือกงาน ไม่สนใจงานเลือกงาน เลือกจนอายุมากก็ยังไม่ได้งาน พออายุมากก็ทำงานไม่ไหวค่าตอบแทนก็ไม่บังเกิดขึ้น ปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าแรงงานโดยเฉพาะ จังหวัดชลบุรีนี้นะมีแรงงานของต่างชาติ มาทำงานกันมากมาย เพราะว่าคนไทยเลือกงาน ต่างชาติมาทำงาน ทำงานหาเงิน ทำงานเก็บเงิน แล้วก็กลับไปสร้าง ฐานะ ในบ้านของตน บางคนก็เรียกว่าเป็นเศรษฐี ร่ำรวยกันจำนวนมาก เพราะว่าเขาไม่เลือกงาน งานใดเป็นงานที่ มีความสุจริต เราตั้งใจทำงานนั้นๆเต็มกำลังความสามารถ ก็ย่อมจะได้ผลคือได้เงินได้ทองเกิดขึ้น เมื่อได้เกิดขึ้นแล้วรู้จักใช้ ใช้เพราะจำเป็น ไม่ใช้เพราะอยาก กินเพราะหิว ไม่กินเพราะอยาก ก็เหลือกินเหลือใช้ แต่ปัจจุบัน คนไทย เยาวชนไทย มักจะใช้มักจะกินเพราะความอยาก ถ้าอยากแล้วมันอยากอยู่ตลอดเวลา เสื้อผ้าฉันต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ เสื้อผ้าเก่าแล้วใช้ซ้ำกันคนจำได้เกิดความไม่มั่นใจ นะอย่างนี้เป็นต้น โทรศัพท์ฉันใช้ ฉันต้องใช้โทรศัพท์ ที่ เรียกว่ามี ยี่ห้อแพงๆทั้งๆที่บางครั้งไม่จำเป็นแล้วก็ ใช้อย่างนั้นเงินทองก็ไม่พอใช้อย่างนี้เป็นต้นมีอีกมากมาย อันนี้เพราะว่า ความอยากเกิดขึ้น จึงเกิดปัญหาต่อชีวิต ถ้าหากเราไม่ใช้ไม่กินเพราะความอยาก นะมันก็จะสามารถบริหารจัดการทรัพย์สินเงินทองได้ ก็จะทำให้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะให้มีความมั่นคง เมื่อมีฐานะมั่นคงแล้วชีวิตก็มีความสุข แม้สังขารจะล่วงเลยไปถึงยามแก่ยามเฒ่า ก็ สามารถที่จะดูแลตัวของเราเอง สามารถที่จะดูแลบุพการี ญาติพี่น้องของเราได้ตามสมควร แต่ถ้าหากทำเหตุไม่ดี ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความประมาท วัยเรียนไม่สนใจเรียน วัยทำงานไม่สนใจทำงานหรือมัวแต่เลือกงานอยู่ ชีวิตผ่านไป ก็สูญเปล่านะอายุมากก็ไม่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัว ก็กลายเป็น ใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากอย่างนี้เป็นต้น อันนี้พูดในมุมกว้างๆให้ฟัง ชีวิตเราจักได้ดี ก็ต้องเริ่มจากปัจจุบันเริ่มที่ตัวของเราเอง ตามฐานะตามหน้าที่ เป็นเด็กก็เป็นเด็กที่ดีเป็นเด็กที่ ว่านอนสอนง่าย ผู้ใหญ่เป็นผู้ผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อน ท่านจะแนะนำแต่สิ่งที่ดีงาม เราเป็นเด็กตั้งใจฟังไม่ดึงดื้อในสิ่งที่ผู้ใหญ่ท่านแนะนำและดำเนินตามสิ่งเหล่านั้น ก็ย่อมจะไปในหนทางที่ดี พอมาเป็นนักเรียนสนใจเล่าเรียนศึกษา หาวิชาความรู้ให้เกิดขึ้นมีขึ้น ตั้งใจเรียนอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน เรียนด้วยความตั้งใจถึงเวลาสอบเราก็สอบด้วยความสุขไม่สอบด้วยความเคร่งเครียด คะแนนออกมาเราก็ดีเรียนดี เมื่อถึงเวลาทำงาน เราก็ได้งานที่ดี ได้งานที่ดีสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคตที่ดีได้ ไปศึกษาในชีวิต ของบุคคลต่างๆของผู้นำสำคัญของโลก เบื้อง พื้นฐานชีวิตเบื้องต้นบางคนก็มาจาก ศูนย์ แต่ว่า มีความขยันหมั่นเพียรทำหน้าที่ด้วยความ วิริยะอุตสาหะด้วยความอดทน ก็สามารถ เป็นผู้นำเป็นผู้นำที่ดีและเป็นผู้ที่ทำประโยชน์ให้กับโลกนี้ได้ นะมีหลายท่านหลายคนเป็นอย่างนั้นเพราะว่าทำเหตุดี ผลออกมาจึงดี แต่ถ้าทำเหตุไม่ดี ผลก็ย่อมไม่ดี คำว่าเหตุทีนี้ก็คือการกระทำก็คือกรรมนั่นเอง ผลของการกระทำดี หรือไม่ดีก็เกิดจากกรรมคือการกระทำเพราะฉะนั้น ชีวิต จึงต้องมีการวางแผนในปัจจุบันทำให้ดี ใช้ชีวิตให้ดีนะ แม้ลมหายใจเรามันจะสิ้นลงณเวลาหนึ่งเวลาใด ซึ่งมันเกิดขึ้นได้เสมอไม่เลือกเพศเลือกวัย ไม่เลือกว่าเป็นเด็กยังไม่ตาย เป็นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุจะตายก่อนมันไม่ใช่ ความตายมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาไม่เลือกเพศเลือกวัยตายได้เสมอ ตายได้ตลอดเวลา ถ้าหากเราทำสิ่งต่างๆไว้อย่างดีครบถ้วนบริบูรณ์แล้วเป็นเด็กดีเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีความกตัญญูกตเวที มีการดูแลบุพการีพ่อแม่ บุคคลนั้นเป็นที่รักของเราด้วยดีอยู่ตลอดเวลา เลี้ยงดูท่านดี ทำสิ่งสบายใจให้กับท่านอยู่ตลอดเวลา แม้ชีวิตเรามันจะสิ้นลงมันจะดับลง ก็จะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดค้างคาใจ มีแต่ความพร้อมมีแต่ความสุขมีแต่ความสบายณปัจจุบันนึกขึ้นมาก็มีความสุขความสบายเมื่อหวนกลับไปมองในอนาคตที่ผ่านมา มันก็มีความสุขความสบายใจในสิ่งที่เรากระทำ เมื่ออดีตดีปัจจุบันดี ก็ย่อมจะมีแนวโน้มว่าอนาคตของเราก็ย่อมจะดีเมื่อเรารักษาความดี ให้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้น จึงเห็นได้ว่า กรรมดี หรือกรรมไม่ดีมันอยู่ที่ตัวของเราเป็นผู้ทำเป็นผู้ทำ เป็นผู้สร้าง ไม่มีใครมาสร้างหรือมาทำแทนเราได้ บุคคลอื่น ก็เป็นเพียงผู้แนะนำผู้ชี้แนะ แต่ชี้แนะแล้วหรือแนะนำแล้วเราจะทำหรือไม่ทำมันก็อยู่ที่ตัวของเราเอง เพราะฉะนั้น เราจึงต้องใช้ปัญญาพิจารณา สิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเรา หรือสิ่งที่เราจะต้องออกไปสัมผัส ให้เราพิจารณามีสติพิจารณาให้ดี เมื่อพิจารณาให้ดีก็ย่อมจะเห็นผลว่าการกระทำนั้นๆจะส่งผลให้ชีวิตเราดีเราก็ดำเนินรอยตามอย่างนั้น วันเวลาผ่านไปผ่านไปทุก นาทีทุกวัน ทุกเดือนทุกปี ก็ชื่อว่าผ่านไปอย่างมีสาระประโยชน์เรียกว่าเป็นชีวิตที่มีคุณค่า เป็นชีวิตที่มีประโยชน์ทั้งต่อตนเองและเป็นชีวิตที่มีประโยชน์ทั้งต่อบุคคลอื่น เป็นชีวิตที่มีประโยชน์ต่อโลกนี้ อันนี้ชื่อว่าเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นก็ขอให้ เราท่านทั้งหลายพิจารณาชีวิต ที่ผ่านมาว่า เรามีความขาดตกบกพร่องมากน้อยเพียงใด ถ้าไม่มีความขาดตกบกพร่องก็รักษาความดีนั้นให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แม้ว่าพิจารณาและเห็นความบกพร่องความพลั้งเผลอความประมาทอย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้น ก็ยังถือว่าไม่สายเราสามารถที่จะแก้ไขปรับปรุง ให้เกิดความดีงามต่อไปได้ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ตราบนั้นชีวิตยังมีความหวังที่จะทำสิ่งดีๆสืบต่อไป เพราะฉะนั้นจึงขอฝากท่านทั้งหลาย เป็นข้อคิดข้อพิจารณาและถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ด้วยตัวของเราเองเป็นสำคัญ ดังภาษิต ที่ว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเราต้องเอาตนเป็นที่พึ่ง ด้วยตัวของเราก่อน ก่อนที่จะไปคิดพึ่งบุคคลอื่น พึ่งตัวของเราเองเราพึ่งได้ตลอดเวลา พึ่งบุคคลอื่นเราพึ่งได้ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเพราะฉะนั้นพยายามพึ่งตนเองให้ได้ ด้วยสติปัญญาของเราสืบต่อไป สุดท้ายนี้ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในชีวิตความเจริญในความคิดความเจริญในทางธรรม จงบังเกิดขึ้นมีขึ้น กับท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนพระธรรมเทศนาดังได้วิสัชนามา ก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วย ประกาศนี้
สาธุ